สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจนะฮะแล้วก็แฟนช่อง Udomsuk Intergroup channel ใน YouTube และเพจ Udomsuk Intergroup นะฮะวันนี้เป็นอีกหนึ่งวันที่จะแนะนำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์สิ่งทอนะฮะแต่ว่าวันนี้ไม่ใช่เป็นผลิตภัณฑ์ของในเครือบริษัทเราแต่เป็น อุตสาหกรรมเกี่ยวข้องนะฮะวันนี้จะพาเพื่อนๆไปพบกับผลิตภัณฑ์สิ่งทอในประเทศเปรูนะฮะ ในประเทศเปรูนั้นสิ่งทอที่ได้รับความนิยมแล้วเป็นผลิตภัณฑ์ พื้นเมืองที่ขึ้นชื่อสามารถส่งขายทั่วโลกนะฮะก็คือ ผลิตภัณฑ์ผ้าวูหรือขนสัตว์นะฮะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปดูหมู่บ้านนะฮะอุตสาหกรรม เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ ผ้าวูหรือขนสัตว์ว่าเขานั้นทำกันยังไงนะฮะ ในประเทศเปรูนะฮะเป็นประเทศที่มีการเพาะเลี้ยงนะฮะเกี่ยวกับแกะ แล้วก็เอามาทำเส้นใยนะฮะ ในส่วนของประเทศทาง แอฟริกาก็ดีหรือทาง เอเชียตะวันออกนะฮะก็จะมี ผลิตภัณฑ์ผ้าพื้นเมืองนะฮะโดยเฉพาะผ้าคาเปตหรือว่าไหมพรมนะฮะไหมพรมที่ได้รับความนิยมและขึ้นชื่อมีราคาแพงส่วนใหญ่ที่คนไทยรู้จักก็จะเป็น carpet ที่มาจากแคชเมียร์นะฮะแต่จริงๆแล้ว carpet แคชเมียร์นั้นที่แพงเพราะว่าเป็นงาน handmade นะฮะ แล้วก็ ที่เป็น carpet industry ที่ใช้เครื่องจักรก็มีเช่นกันนะฮะและทำมากในประเทศตุรกีและประเทศอิหร่านนะฮะแล้วก็มีซีเรียด้วยเช่นกันนะฮะแต่วันนี้เนี่ยผมจะพาไปพบกับผลิตภัณฑ์พื้นเมืองนะฮะของประเทศเปรูเป็น textile industry เกี่ยวกับผลิตภัณฑ์วูนะฮะ ในผลิตภัณฑ์วูนั้นเนี่ย เรามาดูว่าเขาทำกันอย่างไรนะฮะ ขั้นตอนอันดับแรกหลังจากที่ตัดขนแกะมาแล้วเนี่ยนะฮะเราจะต้อง มาทำการ ตากนะฮะและเก็บกลับเข้ามานะฮะ และคัดแยกสิ่งสกปรก นะฮะ ใน ก่อนที่ทำไมถึงต้องตากเพราะว่าในกรรมวิธีการตัดขนแกะนั้นเนี่ย ที่ประเทศเปรูจะทำการล้าง ตัวแกะก่อนนะฮะ1วันหลังจากแห้งแล้วก็จะเริ่มทำการตัดและเอาไปตากนะฮะหลังจากตากก็จะเก็บ ด้วยคนนะฮะแล้วก็จะใช้ hopper manual หรือการเปิดเส้นใยฝ้าย ดูสิ่งปฏิกูลและสิ่งเจือปนต่างๆนะฮะ เส้นใยวูนั้น มีการ คัดแยกหลายเกรดนะฮะ ขึ้นอยู่กับ สีของผลิตภัณฑ์ที่ได้ และสีของเส้นใยวูนั้นเนี่ย จะได้ ยังไงและก็แตกต่างกันยังไงนั้นก็อยู่ที่ขั้นตอน การเก็บและการล้างนะฮะเพราะว่าเส้นใยวูนั้นน่ะเป็นผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะฮะ ในผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินั้นเนี่ยเกี่ยวกับไฟเบอร์ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นไฟเบอร์ cotton ก็ดีไฟเบอร์โพลีเอสเตอร์ซึ่งเป็น ใยสังเคราะห์ทั้งหมดแล้วล้วนต้องการ น้ำมันนะฮะหรือไขมัน โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์วูนั้น ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์จากขนแกะนะฮะหรือขนสัตว์ทั่วไปเนี่ย ไขมัน เส้นในปะปนในเส้นใยนั้นจะมีมากกว่าเส้นใยธรรมชาติที่เกิดจากวัชพืชหรือธัญพืชก็คือ cotton หรือเลยอนหรือแม้กระทั่งทับหรือปอที่ประเทศไทยเรารู้จักนะฮะ สินค้าทุกชนิดที่เป็นไฟเบอร์ทั้งหมดเนี่ย เราจะมาทำเกี่ยวกับ textile industry สามารถมาแปรรูปได้ใน ผลิตภัณฑ์สิ่งทอ แล้วก็เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ ที่ใช้ ในรถยนต์ก็ดีนะฮะ industry car หรือเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับ cosmetic ก็คือสำลีนะฮะโดยเฉพาะ cosmetic ส่วนใหญ่จะเป็น 100% cotton นะฮะแต่ว่าวันนี้ที่ผมจะพามาดูที่ประเทศเปรูนั้นเนี่ย เขา เป็นเมืองหนาวนั้นเพราะนั้นเสื้อผ้า ในโซนแถบเปรูส่วนใหญ่ก็จะเป็นผ้าวูนะฮะ การ ล้างขนสัตว์นะฮะ จะมีเทคนิคง่ายๆก็คือว่าต้องใช้ ความเป็นกรดเป็นด่างนะฮะหรือกับคล้ายๆน้ำสบู่นะฮะต้องล้างใน น้ำเย็นนะฮะถูกแล้วนะฮะที่ผมจะบอกคือว่าการล้างไขมัน ของวัชพืช หรือไขมันที่เกิดจากสัตว์ก็ดีเนี่ย ในเทคนิคสิ่งทอนั้น ถ้าเพื่อนๆที่เรียนวิศวกรรมสิ่งทอหรือเกี่ยวกับ เทคนิคสิ่งทอก็จะรู้ว่าต้องล้างด้วยอุณหภูมิน้ำเย็นนะฮะก็จะทำให้ไขมันเหล่านั้นออกตัวหลุดจากเส้นใยไปนะฮะแล้วก็สิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราสามารถจะล้างไขมันออกไปได้ก็คือความเป็นกรดและเป็นด่างนะฮะสองอย่างนี้จะเป็นคู่ขนานกันนะฮะเป็นหลักวิทยาศาสตร์นะฮะอันดับแรกที่เขาตัดขนสัตว์มาแล้วก็จะมาแพ็ค บรรจุ นะฮะเป็นถุงซัก แล้วก็มาแช่นะฮะในน้ำสบู่อ่อนๆในอุณหภูมิเย็นนะฮะก็แล้วแต่ประเทศแต่ละประเทศนะฮะที่ว่า ในสูตรทั่วไปของใครของเขาของใครของมันนะก็จะมีโน้ตฮาวของแต่ละพื้นเมืองแต่ประเทศ หลังจากที่เอามาแช่แล้วเนี่ย ก็จะมีระยะเวลากำหนดนะฮะไม่ตายตัวนะฮะต้องแล้วแต่ ความเชี่ยวชาญและความชำนาญ ในการที่แช่น้ำสบู่ได้น้ำเย็นเสร็จแล้ว ก็จะมาล้างน้ำสบู่ออกอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็มาใส่ถังแยกออกมาเห็นไหมฮะที่เป็นน้ำสีดำๆนั้นคือไขมันนะฮะเป็นไขมันจากสัตว์นะฮะเพราะว่าเป็นผ้า wool แล้วก็ ถ้าเป็นเส้นใย cotton ที่ได้จากธรรมชาติทั้งหมดนั้นก็มีไขมันเช่นกันนะฮะจำให้พึงระลึกเสมอว่าเส้นใยทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเส้นใย ธรรมชาติหรือเส้นใยโพลีเอสเตอร์ซึ่งเป็นเส้นใยสังเคราะห์นั้น ทั้งหมดต้องมี เจือปนด้วยไขมันนะฮะเพราะว่าไขมันเนี้ยมันทำให้ มีความหนืดและเกาะตัว แล้วสามารถที่จะมาทำให้เส้นใยมารวมเป็นเกลียวนะฮะเพื่อมาทำเป็นประโยชน์ใน industry ต่างๆเหล่านั้นนะฮะจะมีเพียงอุตสาหกรรมเดียวที่ ต้องการล้างไขมันนั้นออกให้หมดนะฮะก็คือเกี่ยวกับ cotton ball cotton bud หรือสำลีนะฮะแต่ถ้าเป็นการทำสิ่งทอโดยทั่วๆไปเราจะล้างไม่หมดนะฮะเราจำเป็นต้องให้มีไขมันดังกล่าวควบคุมเส้นใยไว้ เพื่อที่จะว่าให้เส้นใยนั้นสามารถ มีน้ำมันในตัวสามารถที่จะมาผ่านกรรมวิธีปั่นสางได้นะฮะหลังจากล้างน้ำเย็นอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็จะดูว่าชาวเมืองเหล่านี้ก็จะมาการทำการซับนะฮะซับก็คือเอาผ้ามาบิดซับเพื่อเอาน้ำออกนะฮะ ในขั้นตอนนี้ก็ส่วนใหญ่ที่ประเทศเปรูโดยเฉพาะวันนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยจะเป็นคล้ายๆกับผลิตภัณฑ์โอท็อปนะฮะแต่เขามีชื่อนะฮะเป็นมีชื่อเสียงมากที่ประเทศเปรูนะฮะ เป็นงาน handmade ปัจจุบันเนี้ย industry ส่วนใหญ่นะฮะแล้วก็ผลิตภัณฑ์ทั้งหมดเราทั่วไปจะโหยหาผลิตภัณฑ์ที่ทำจาก handmade นะฮะ ก็จะมาซับเพื่อให้หมาดหลังจากขั้นตอนนี้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะเอาไปคลี่และตากให้แห้งนะฮะแล้วจะไปทำผ่านกับกรรมวิธี คือสางนะฮะหรือที่เรียกกันว่า carding ก็เดี๋ยวเรามาดูผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเครื่องมือสางหรือ carding โดยใช้ manual นะฮะเป็นในปัจจุบันนี้ในประเทศไทยหรือในโซนเอเชียในวงการธุรกิจสิ่งทอทั้งหมดจะใช้เป็นเครื่องแล้วนะฮะแต่ในประเทศเปรูนั้นด้วยความที่ยังห่างไกล จากความเจริญอยู่มากนะฮะแล้วก็ส่วนใหญ่ สิ่งทอเกี่ยวกับ ผลิตภัณฑ์ผ้าวูหรือขนสัตว์นั้นก็จะทำในครัวเรือน หรือ ในธุรกิจ หมู่บ้านซะมากกว่า เพราะฉะนั้นจะไม่ได้ใช้เครื่องมือเครื่องจักรหนักเหมือนอย่างประเทศไทยเรานะฮะหรืออย่างโซนเอเชียปัจจุบันเทคไทยสิ่งทอปัจจุบัน ที่เราเห็นอยู่ข้างหน้าเขาเนี่ยก็คือเครื่องสางนะฮะในประเทศเปรูถ้าแปลเป็นนั่นก็คือ carding roller cast hand นะฮะก็คือว่าเป็นเครื่องสานชนิดหนึ่งนะฮะเป็นทำจาก handmade นะฮะ ในเครื่องนี้เนี่ย กรรมวิธีจะทำยังไง กรรมวิธีการใช้ก็จะเอาเส้นใยต่างๆนั้น ที่ตากแห้งแล้วที่ผ่านการ process ล้างน้ำมันตากแห้งเรียบร้อย ก็จะเข้ามาเอามาใช้ ในการผ่านนะฮะก็จะมีรูร้อยเข้าไป แล้วก็ ปั่นม้วนโลนะฮะแต่ เพื่อที่จะให้เส้นใยเหล่านั้นเนี่ยบิดเกลียวนะฮะ ถ้า ในเกี่ยวกับถ้าน้องๆหรือเพื่อนๆพี่ๆนะฮะที่เคยเรียนเกี่ยวกับเทคนิคสิ่งทอเนี่ยก็จะรู้จักว่าเส้นใยไหมมาปั่นแล้วทอบิดแล้วกอเป็นเส้นนะฮะก็คือในถ้าเราเรียนราชมงคลในช่วงที่ผ่านมาที่ผมเคยเรียนอยู่นะฮะหรือเคยเข้าคอร์สอบรมอยู่ก็ มันก็คือประมาณนั้นเกี่ยวกับเทคนิคสิ่งทอนั้นไม่มีอะไรยากนะฮะก็คือการเอามาปั่นเป็นเกลียวนะฮะแล้ว การปั่นเป็นเกลียวก็จะทำมาซึ่งให้เครื่องมันมีความให้เส้นใยเหล่านั้นมันรวมตัวเกาะกันพันกันเป็นเส้นใหญ่นะฮะหลักๆทั่วไปก็จะประมาณนั้นเครื่องจักรไม่ว่าจะเป็น manual ก็ดีหรือเครื่องจักรหนักเกี่ยวกับ high-tech class ก็ดีเกี่ยวกับ industry ใหญ่ๆ tubular cutting ก็ดีนั้นก็จะมาจาก ปัจจัยพื้นฐานและก็ ตัววิศวกรรมศาสตร์ในแขนงนี้ก็จะมาหลักการเดียวกันคือการเรียงเส้นใยแล้วมาปั่นเป็นเกลียวนะฮะ ก็จะประมาณนั้นไม่ว่าจะเป็นผ้าวูก็เหมือนกันเราก็จะมีวิธีการปั่นอย่างนั้นเหมือนกันคราวนี้เส้นใยวูเนี่ยถ้าไม่ได้ใช้ handmade ทำมาใช้เครื่องทำนะเครื่องจักรเหล่านั้นจะต้องได้รับการ modify นะฮะแล้วก็เป็นเครื่องจักรที่ออกแบบเป็นพิเศษเพราะว่าเส้นใยวูนั้นมีความแข็งกระด้าง โดยทั่วไปเส้นใยธรรมชาติหรือเส้นใย cotton เนี่ยจะมีไมโครแนอยู่ที่ 1.1 ถึง 1.606 นะฮะแต่เส้นใยโพลีเอสเตอร์ปัจจุบันจะมี บาง บริษัทสามารถทำได้ 0.98 0.96 นะฮะและโตสุดก็เป็นเส้นใยคูปองก็คือ Hollow 6 denier นะฮะก็คือเส้นใยที่ใหญ่ขึ้นแต่คราวนี้เส้นใยวูนั้นเนี่ยส่วนใหญ่นะมันเป็นขนสัตว์มันก็เปรียบเสมือนกับเส้นผมของมนุษย์เรานะฮะความกว้างของเส้นใยหน้าตัดเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะใหญ่นะฮะจะ มีขนาด ไม่ต่ำกว่า2 มิเนียขึ้นมานะ 2.4 มิเนียขึ้นไปเป็นอย่างน้อยนะฮะเพราะฉะนั้นความที่หน้าตัดใหญ่เนี่ยจะทำให้ปั่นยากและอันดับต่อมาอีกอย่างหนึ่งด้วยความที่วูนั้นเป็นเส้นใยจากธรรมชาตินะฮะความเรียงตัวและความใยที่ความสม่ำเสมอเนี่ยจะไม่เหมือนเส้นใยจาก cotton นะฮะเพราะว่าขนสัตว์จะมีลักษณะที่ยาวนะฮะแล้วเขาจะไม่นิยมมาตัดให้มันสั้นนะฮะแต่ว่าจะนิยมใช้ความยาวของเขา มาทำผลิตภัณฑ์เพราะว่า มันจะได้แลกมาด้วยความเหนียวแต่ว่าเส้นใยผ้าวูเนี่ย ถ้าเป็นผลิตภัณฑ์พื้นเมืองนะฮะส่วนใหญ่จะเหนียวกว่าที่ใช้เครื่องจักรอุตสาหกรรมหนักทำนะฮะเพราะว่า ยังคงรักษาสภาพของเส้นใยให้มีความเหนียวเป็น high tenacity คือว่าการพันของเส้นใยที่มีความสมบูรณ์แบบ ในตัวเส้นใยที่พันและกลมกลืนกันมากกว่านะฮะแต่ว่ามันก็จะแลกมาด้วยการที่ไม่สม่ำเสมอเพราะฉะนั้นเส้นใยผลิตภัณฑ์วูส่วนใหญ่ถ้าไม่ทำเป็นเสื้อหนาวู ก็จะทำเป็น carpet นะฮะจะไม่ได้ทำเส้นด้ายที่เรียบเพื่อต้องความโชว์ หลังผ้าหรือหน้าผ้าเหมือนเส้นใย cotton หรือเส้นใยโพลีเอสเตอร์นะฮะจะแตกต่างกัน แต่ถ้าเป็น industry อุตสาหกรรมหนักที่ใช้ปั่นเส้นด้ายวูนะฮะทั่วโลกนั้นจากประสบการณ์ที่ผมเคยไปดูงานมาไม่ว่าจะเป็นที่อิหร่านก็ดีหรือที่ตุรกีก็ดีและก็รวมถึงรัสเซียนะฮะส่วนใหญ่จะเอาผลิตภัณฑ์วูนั้นมาตัดสับเพื่อให้มีความ สั้น ลงนะฮะและก็มีความสางโดยการผ่านเครื่อง roller carding นะซึ่งบริษัท Udomsuk Intergroup นั้นของเราก็มีจำหน่ายผลิตภัณฑ์ roller carding ด้วยเช่นกันนะฮะก็วันนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับ การนำ มาและการแปรรูป เส้นใยเกี่ยวกับวูนะฮะ ในต่างประเทศนะฮะก็เอามาดูแล้วก็มาแปลเรียบเรียงให้เพื่อนๆได้รับทราบได้ชมด้วยกันในแฟนเพจ YouTube Channel นะฮะก็ขอขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ติดตามรับชมและในโอกาสต่อมาจะแบ่งปันความรู้นะเกี่ยวกับเทคไทยสิ่งทอ นะฮะของเครือบริษัทและก็ของตัวผมเองที่มีประสบการณ์ในธุรกิจสิ่งทอมาให้แนะนำให้เพื่อนๆและน้องๆที่ต้องการ นะฮะได้ แบ่งปันความรู้เหล่านี้กันนะฮะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมและพบกันใหม่ในโอกาสต่อมาครับผมสวัสดีครับ